โอ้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 
สมุกอ่ะ
โอ้โอ้
ค่อยๆได้
หายเขียนเลย
อืม
มึงนี่
ไป
ให้ออกมาได้เลยบ่
ได้บ่ได้บ่
ได้บ่ได้บ่
เออ ฮึบ
อ่ะ
โอ้น้องปลาที่
ไปอยู่เพื่อนผัวต้องได้บันอ่ะ
น้องปลาที่ย้ายครัวไปใส่เด้แล้วอันนี้
น้องมินตาจ้ะอันนี้ล่ะอันนี้คือข้าวจีเด้อเด้อมื้อนั้นเอ้ยอันนั้นซื้อมาแล้วก็ได้ให้น้องน้ำหวานพอติดต่อทางน้องอันมินตาเพิ่นบ่ได้
ขอบใจ
ป้าโธ่
ถ้าเจ้าอยากอะเจาะแล้วกะอันนั้นเลย
เด้อ
ใส่ ใส่นมกินเลย
ใช้ไข่เบิ่งดูในถุงยางแดงค่ะมีหยังบาดนี้เบิ่งดูให้ล่ะ
ไปคนดูเองนะไปไปไป
ไข่เบิ่งดู
นั่งก็
หนังก็น้องป้ามื้อน่ะ ต้องขอบใจน้องปลาได้น้องปลาแบกผู้แบกกระสอบข้าวแต่ทางผมมาเอ้ยว่า
น้องปลาตกแตกตกแตนมาน้องปลา โอ้ยเพิ่นว่า
พี่น่ะพี่เอามาพี่เอามาพี่เอามาให้ปลาลุงเบิ่งพี่
ป่าอีโต้
มีอิโต้
ป่าได้สมมุติให้เป็นคนที่ไปหาเนาะ
ค่ะ
คือมันยันเจ็บนี่เนาะ
<laughs> เออกระแตะ ครบไปเลย
คือว่า ทางน้องมิตาแก่พอเจ้าเอาหรือเปล่าว่าเอาบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
ถ้วยกับโอนี่เนาะ
บ่วง
บวง บุ่มมาเลย
บ้าแป้งนัวก็เฮีย
แป้งนัวเฮีย
โดย
มันขาดบ่อยล่ะ
มันแตกบ่จัก
มันแตกบ่
นี่
มันแตกบ่อยล่ะ ถุงยางบ่ได้ซอดบ่
ย่อขึ้นอีกอ่ะ
มันแตก
ย่อขึ้น
คันมันแตกก็บ่เป็นหยังล่ะเดี๋ยวป้าไว้ในถุงยางหั้นแล้วเดี๋ยวมันสิเหี่ยเนาะ
เอออ๋อมันแตก
โอ้ มันถูกมีดไปจักบ่ล่ะ
บ่ฮู้
พอดีพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเวอร์เลยอันนี้
ใส่หมกติ้งใส่หมกติ้ง
ตะ ซ้ำแล้วว่าวัดไส้มาได้นะ
ทำไมว่ามันมีเสือคอโบนะเออหมูงามมันเป็นเสือกันยาวแม่
แม่นบ่ โอ้เสื้ออันเป็นโบหั่นบ่
แม่เป็นคอโบ
น้องปลาแบบมันมักแบบนั้นบ่
ฮ้อนแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเวลาเราใส่แล้วมันสบายมันบ่แข็ง
อืม
อันนี้หั้นคือมันจะเป็นสินที่แบบว่าอันยังบ่ทันได้เย็บ
นี่ยิบเพียงนี่
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิด ทุกคนคือเก่าเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะอ่ะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกับ สาวมุกดากะอยู่ที่บ้านน้องปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้เดินทางเข้ามาหาทางน้องปลาเพิ่น ก็พอดีว่ามื้อนี้ก็ ให้ทางน้องเพิ่นนัดน้องมีนตาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เด้อถือว่าติดต่อเพิ่นได้นี่ก็ถือว่าประมาณ 3-4 มื้อได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพอมามื้อนั้นก็ติดต่อบ่ได้เบิดมื้อเนาะสงสัยไปนาแล้วแบตเตอรี่โทรศัพท์เบิดก็เลยติดต่อบ่ได้เนาะ และมื้อนี้ก็เป็นทางน้องอมยิ้มเพิ่นติดต่อให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางสาวมุกดาก็เลยมามื้อนี้เนาะมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ เอาก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาไปเยี่ยมไปหาทางน้องมินตาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะพอมื้อนั้นเราก็ได้เข้ามาก็ซื้อข้าวของเต็มไม้เต็มมือเลย มาให้ทางน้องมินตาเพิ่น เนาะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์อุดมพรพอสว่างอินทมณีวงศ์เด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางมุกดาเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอให้พระอาจารย์และก็พอสว่าง ขอให้จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อสาธุเนาะ โดยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นเข้าไปรับชมรับฟังนำกันก่อนเพราะตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยไปะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องไปหาบ่อนซ่อนก่อนฝนตกตอนนี้เนาะ โอ้มีหยังอันนี้บ่ ป๊า แขนตดโซ่อยู่เอ้า มีหยังบาดนี่เอียง เอียงให้เอียงให้น้องปลา <laughs> เอาไปยัง เอา ผู้ทางน้องมินตาเลยลูกสบายดีทางนี้สบายดีเด้อทางนี้เด้อ พ่อคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะพ่อกันอยู่พี่แหละ มีหยังเด้อันนี้เนาะจมที่เศร้าที่เสียเลย ฮะ ใช้อันนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวอันนั้นกันบ่แป๊บหนึง ใช้ทางน้องปลาอีหล่ามาพี่อีหล่า
เยอะๆนะ
เป็นจังได้อีหล่าคือติดต่อยากแท้ลำไห้ลำนาแล้วล่ะบ่
ยัง
ได้ ยังบ่ทันแล้วบ่
โดย
มื้อนี้เอ้ยว่าคันเจ้าบ่มาแล้วเอ้ยสิบุกไปฮอดนาเจ้าพุ่นแหน่มื้อนี้จักมื้อแล้วน้องปลาเอ้ยมาฝากของไว้หั้นน่ะ
4-5 มื้อแล้วปะหยอกหยอกหยอก
4 มื้อได้แล้วเนาะ
สามมื้อ
3 มื้อ 4 มื้อนี้เนาะ
เลย
บ่ได้เบิ่งคลิปบ่ประกาศตามหาน้องมินตาก็บ่ได้มีการตอบรับมาเลย ดำนายังบ่ทันแล้วบ่อีหล่ะ
โดย
แม่นผู้ใดโทรหามื้อนี้
อันน่ะ ทางแม่น้องเตี้ยโทรหาพ่อข้อยหั้นน่ะ
โอ้แล้วที่ผ่านมาเป็นหยังคือติดต่อบ่ได้ แบตเบิดหรือจั่งใด
แบตหมด
แบตเบิด
เออ
อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
โดย
คนสวยเอาหน้ามาบ่เอาข้างมาเด้อ
เอ้ยเราข่อยแปลกเสียงเจ้าข่อยก็เลยปิดข้างนี้นะ
สิแปลอิหยังมาในหมวดทรงแบบปกติแล้วล่ะ
บ่ได้ลาแหล้ว FC แบบไทยเวียงมาโหลดผู้เต็ม
ไทเวียงบ่
จังไหนล่ะใจกะก็ติดต่อมาได้ที่ผ่านมา
อ๋อ อย่า กำลัง เดี๋ยวบัดนี้หาแม่ทางอันน่ะแม่น้องเตี้ยเพิ่นติดต่อหา
โดย
เอารถมาใส่อีกบ่
พ่อเพิ่นสิมาตอนเที่ยง
<laughs> เพิ่นได้บอกอยู่บ่ให้เอารถมาใส่น่ะ
โดย
คนสวยเป็นหยังก้อมื้อนี้คือได้ตานกแก้วว่ามื้อนี้หือ
อืม
คือได้ตานกแก้วมื้อนี้บ่ <laughs> อีหล่าเฮ็ดนาจักทงนี่หือ
สองทุ่ม
สองทง
โดย
เอ้ยถามว่าน้องมีตายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
ปีนี้หาเข้าปใดหรือมแล้ว
ม
มใดล่ะ
หนึ่ง
ม.1
โดย
หอยแห้งหน่อยเด้อ
<laughs> หาก็เข้าม.1เนาะ เป็นจั่งใดเสื้อสิทธิ์นักเรียนได้เบิดแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ยังบ่ได้เนาะ
โดย
อยากได้อยู่บ่ล่ะ
โดย
เจ้าใส่เสื้อเบอร์หยังนี่หือ
เบอร์หยังก็ได้
เอ้าเฮ้ย บ่ได้เดะมีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่เดะ
ใส่เบอร์ S หรือเบอร์ M
<laughs> แต่ว่าเอื้อยก็ซื้อมาเบอร์อันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าจะใส่ได้หรือบ่เดี๋ยวให้ทางน้องมินตาเพิ่นลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตกอีหล่ามาแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
กินข้าวแล้วบ่นี่สองสาวนี่หึ
กินแล้วค่ะกินมี
มามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้อง
กินมี่
เลย
มินตาเพิ่น
โดย
หาอยู่บ่เจ็บอยู่
แม่นหยังอะน่ะเกิบกับสนเข้าอันนี้เนาะ
ปาบเลย
โดย
ไว้ล่ะเกิบเจ้าบ่อันนี้
ก็พอ
ใช่ค่ะเกิบเจ้าได้ซะ
มันขาดแล้ว
เกิบเจ้าบ่มีซ้ำ
โดย
โดย ป้าซะเดี๋ยวให้ทางน้องปลาเพิ่นพาไปเบิ่งเครื่องเนาะ ว่ามีหยังแหน่พ่อแม่พี่น้องก็สิได้มอบเครื่องให้ทางน้องมินตาเพิ่น ก็น้องปลาก็รับผิดชอบไปหลายมื้อเติบน้อยล่ะ <laughs>
จักมื้อน้องปลา
3 มื้อสิฮอด4 มื้อ
น้องปลาบอกว่าหยังก็มีนเด้อว่ะ ได้อยู่ครัวหนึ่ง
เออคอยละเว้า ซื้อไว้ให้มันน้องมินตาแต่งบ่แต่งดองเหรอ
<laughs> ได้เป็นครัว
มัดน้องมินตาเอาผัวเพิ่นน่ะ
<laughs> เลย ไปซะป้าไปอีหล่ะป้าน้องปลาป้าพาไปป้า
น้องมินตาได้เอารถไถมาอยู่บ่
พ่อเพิ่นสิเอามาตอนเที่ยง
แขกเพิ่นนัดกันเรียบร้อยได้พอท้าย
อ๋อ โอ้ ทั้งน้องปลาได้โทรไปบอกบ่อีหล่ะนี่
คอย
บ่
ฝากบอกน้ำอ้ายละวัน
คือว่าหลายมื้อเติบไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
3-4 มื้อนี้พอถ่าย
อ๋อ
ย่างลงลูก
แต่ว่าทั้งสาวมุกดามาแบบความบังเอิญแน่เนาะเพราะว่าทางน้องปลาบ่ได้บอกได้นี่
เพิ่นคือตัดไม้ใส่น้องปลานี่ มีรถคุณค่าบ่เนาะ
เออตาย
ใส่กระล่มแล้วแม่เอ้ย งามบัดนั้นสิงามตื่มอยู่
โอ้ยเนาะ
ไป
<laughs>
ไปปะละเด้อ
เอาอย่าฟ้าไป
หากินมักแตง
คือว่ามื้อนี้ก็เนาะฝนสิตกบ่อันนี้ มีฟ้ามืดฝนมาซัด คล้ายๆคือฝนสิตกนี่แหละ สิฟ้าตกได้เนาะ
อันนี้ทางเฮาก็ซื้อมาใหม่อันนี้เนาะเพราะว่ามื้อนั้นเราซื้อมาแหละยังติดต่อน้องเพิ่นบ่ได้ก็ บ่ได้ซื้อมาเลยมื้อน่ะเอ้ยบ่แม่นบ่ได้ซื้อมา <laughs> เฮาให้กับเจ้าเนาะให้ทางน้องน้ำหวานเพิ่น อ๋อ
เด้เนาะ
สองสาวสามสาวบลูเบอร์รี่
สบายดี
สบายด
เนี่ยมีน้ำได้สบายีดี
อุ้ย เฮ็ด <laughs> เป็นตาย้านกะด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสวัสดี
สบาย
ป้าเมนูหยังเด้นี่สองสาว
เฮ็ดว่า
แตง
ว้าโธ่
มันแต่
ตาอันอุ่นท้องอุ่นใสแท้นี่บ่ทา
เนาะ
ใช่สาวอมยิ้มเฮาไปใช้ซะนี่
เพิ่นไปอันนั้น
อืม เอาน้องเหมยล่ะบ่ได้ดำนาบ่มื้อนี้
บ่หมดน้ำ
ผักพรเนาะผักพร
เอ อเบิดน้ำ
กินบานมักแตงจักบะ
กินปลาบ่เด้
หมอบักไงเนาะอันนี้ว้าว
ต้มหน่อไม้
แตวว่า บ่แม่นหมอแต่หมอต้มหน่อไม้
ต้มแตงอยู่เทิง
อื ม
ตัวใหม่ยังอันนี้
ไม่เปาะ
เพราะ
เลย
สั่งคือแท้ไม่เปาะเนาะ
ไปใส่ทางน้องปลาเพิ่น ไปทางไหนได้ รับประทานน้ำ ทางนี้เพิ่นก็ดำนาแล้วแล้วยังเหลือแต่อันนั้น
เพิ่นเฮ็ดน้อยคักดีเนาะอันนี้
เลย
เหลือแต่ลอก้าเนาะทางนี้เนาะ
เดี๋ยวมันขีดยังอ่อน
<laughs>
เธอได้มินตาเจอเครื่องเองแล้วบอก
น้องมวยได้บ่ได้ไปรับน้ำไว้ละ
หมดน้ำ
หมดน้ำแล้ว
ไปอีละเดี๋ยวพาทางน้องเพิ่นไปเบิ่ง ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ เดี๋ยวขนมาไว้นอกพี่ก็ได้เพราะว่าน้องเพิ่นอันน่ะสิเข้ามาแล้วเนาะ
เขาเป็นคนเอาเองไหมมือหาคนเขาหาเกือบไห้ได้นะ ไปเองแล้วป่านนี้
โต้ผู้ แม่นบ่เลยได้หั่นน่ะ ขนออกมาไว้พี่ละเออ
ไห้เขาต้องขึ้นเลย
ป้าน้องปลาแกะ <laughs> ลากมาเลยบ่นะฮึบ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 โอ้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 
ของมุกอ่ะ
โอ้โอ้ โต
ค่อยๆนะ
หายเขียนอยู่เลย มึงนี่ โพดโพย
เฮ้ยแล้วนี่
เนาะ
โพดโพยดีเนาะ
มือคนข้างคนมือดี
โอ้
ผมตั้งตรงกองไว้บ่เนาะ กองระบายอากาศได้เนาะสมมุติ
ปองยังค่ะโอ้ก็บ่ซิดนะ เออ
ตกมาละ
<laughs> มาหลายวะทางนั้นว้าใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ผู้ไปเอาในไข่เดี๋ยวมัน ดึกขิงเลย มือคนข่าวไห้กิ๊กกิ๊กที่เป็นชลวินนี่
ขายน้องปลา
เคยออกมาได้เลยบอก
ได้บ่ได้บ่
ได้บ่ได้บ่
อืม เออ ฮึบ
อ่ะ
โอ้น้องปลาที่
ไปอยู่เพื่อนผัวต้องได้บันอ่ะ
น้องปลาที่ย้ายครัวไปใส่เด้เนาะอันนี้
<laughs> น้องมินตาจ้ะอันนี้ล่ะอันนี้คือข้าวจีเด้อเด้อมื้อนั้นเอ้ยอันนั้นซื้อมาแล้วก็ได้ให้น้องน้ำหวานพอติดต่อทางน้องอันมินตาเพิ่นบ่ได้
ขอบใจ
ป้าโธ่
อืม ถ้าเจ้าอยากอะเจาะแล้วกะอันนั้นเลย
เลย
ใส่เห็ดใส่นมกินเลย
ใช้ไข่เบิ่งดูในถุงยางแดงค่ะมีหยังบาดนี้เบิ่งดูให้ล่ะ ไข่เบิ่งดู
ไปคนดูเองนะไปไปไป นั่งก็
หยังก็น้องป้ามื้อน่ะ ต้องขอบใจน้องปลาได้น้องปลาแบกผู้แบกกระสอบข้าวแต่ทางผมมาเอ้ยว่า
น้องปลาตุ๊ดแตกตุ๊ดแตนมาน้องปลา โอ้ยสุดละ
พี่ล่ะพี่เอามาพี่เอามาพี่เอามาให้ปลาลุงเบิ่งพี่
ผ่าอีโต้
มีอิโต้
ผ่าได้สมมุติว่าสุดคนที่ไปเนาะ
ค่ะ
คือมันยังเจ็บนี่เนาะ
<laughs> เออกระแตะ ครบไปเลย
คือว่า ทั้งน้องมิตาแก่พอเจ้าหรือเปล่าว่าเอาบ่มื้อนี้นะ
โดย
อืม
ถ้วยกับโอนี่เนาะ
บวง
บวง บุ่มมาเลย
บ้าแป้งนัวก็เฮีย
แป้งนัวเฮีย
โดย
มันขาดบ่อยล่ะ
มันแตกบ่จัก
มันแตกบ่
บ่รู้
มันแตกบ่อยล่ะ ถุงยางบ่ได้ซอดบ่
ย่อขึ้นอีกอ่ะ
มันแตก
ย่อขึ้น
เออถ้ามันแตกก็บ่เป็นหยังล่ะเดี๋ยวป้าไว้ในถุงยางหั้นแหล้วเดี๋ยวมันสิเหี่ยเนาะ
เอออ๋อมันแตก
โอ้ มันถูกมีดไปจักบ่ล่ะ
บ่รู้
โอ้มันมีมีดเด้
อืม อืม
พอแม่ค้าเพิ่นจัดใส่ถุงเดียวกันเลยเนาะ
อืม
ซื้อมีดมาให้3ดวง
มันเป็นมีดของอะไรเนี่ย
เอามีดออกมาก็ได้ล่ะ เมื่อยบ่น้องปลา
แค่แหละ
อืม
<laughs> เออ
นั่งก่อน
มื้อนี้อารมณ์ดีเด้อมื้อนี้เบิ่งนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อมื้อนี้
เลยโอ้ย
กินข้าวกับหยังน้อแต่เช้ามานี่
กินมี
กินมี อ๋อพอจังกันแล้วซะเนาะ
เออ
โอ้ย
แล้วก็เบิ่งดูอีหล่ะอันเจ้าอันนั้นดูอันมันสิมีน้ำมันเนาะแล้วก็เบิ่งดูอันเสื้อนักเรียนน่ะจะลองใส่เบิ่งดูใส่ได้บ่หั้นน่ะ
ตีนค่ะไปยิบให้ยิบให้มันยาวๆ
อืม
เออ
เผื่อเองไง
อืมน้องแอ้น้องปลาบอกนะ
แม่น
เอื้อยซะเนาะเอื้อยปลาบอก
แน่
อืม เอื้อยปลาบอกว่าให้หยิบเผื่อไว้รถ
แม่น
หยิบ ปีนี้ปีหน้าก็นุ่งได้อีก
เออ
แม่น
แม่นบ่น้องปลา
ลองแกะนุ่งเบิ่งดูอีหล่ะ
นุ่งอยู่บ่พอ
พอดีบ่เพราะว่า
ลองเบิ่งอยู่สุดนักเรียนน่ะ
หรอก
เออลองเบิ่งดู
แก้ออกเสือเจ้าอีหล่ะแก้เสือนั่นออกเลยนุ่งลองเบิ่ง
เออ
แกเอาใส่กันยาวค่ะ
อืม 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 เอาลงมาเบิ่ง
แขนยาว
ได้บ่
นุ่งแล้วก็เป็นฉากแหล้ว
มาเดี๋ยวเอื้อยแก
เบอร์ยังก็สมุกจ้ะ
อันนี้สาวมุกดาซื้อเบอร์34เอาตัวดีมาให้เด้ตาสมอ
ตาสมองได้ว่าแพ้ดีได้หลายนี่
แม่น
ถ้าแพ้บ่ดีน่ะเป็นอันขาวๆสีขาวๆนะ
ผ้ามันสิเป็นผ้าบางๆเนาะ
แม่นอันนี้แพ้ของไทย น้องปลาเด้ เจ้าบ่เอาว่าสุดโรงเรียน
บ่
<laughs>
ก็บ่ได้ข่าวเชียร์ไปเฮ็ดหยัง
เออ
บ่ได้ข่าวบ่
ต่างว่าจะพอดีเด้นี่บ่ท่า
บ่พอดีก็จะซื้อแสนนี่นะ
อยู่เซโน
มาแต่เซโน่เลย
เปลี่ยนได้ติ
จากเกิดปัญหาก็น่าจะเปลี่ยนได้แหละ
มันพอดีก็เปลี่ยน
พอดีพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเวอร์เลยอันนี้
ใส่บักติ้งใส่บักติ้ง
ตะ ซ้ำแล้วว่าวัดไส้มาได้นะ
แต่แบบว่ามันมีเสือคอโบนะเออหมูงามมันเป็นเสื้อแขนยาวแม่
เออ แม่นบ่ โอ้เสื้ออันเป็นโบว์หั่นบ่
แม่นเป็นคอโบ
เอ อ
น้องปลาแบบนั้นมักแบบนั้นบ่
แม่นคอแข็งแล้วข่อยมันยุ่งยากข่อย
ไม่ถึงยา
พอคอโบเฮาอยากเอาเสื้อแบบว่าธรรมดาแบบบ่มีคอเสื้อแขนยาวออกนอกก็ได้นะ
แม่นแม่นนั้นก็มีคือกันเนาะแต่ทางสาวมุกดาเลือกเอาแบบนี้มา
แต่ก็พอดีแล้วก็เรา
ดีเลย
จะฮู้บ่ชื่อเฟซเจ้าหาเอื้อหมุกทองฮู้ว่าแนวใด เราคือสาวพรเราอะ
<laughs> บ่จื้อเพิ่นน้องมินตาเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งดูสินแต่ว่าสินอันนี้ค่ะแต่รุ่นข้าวเอ้ยเฮียนน่ะนี่ค่ะจะเป็นสินของมัธยมเลยนี่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่พี่ค่ะเพิ่นจะใส่แบบเดียวกันหรือบ่เพราะมันสิมีตีนขาวตีนขาวนั้นจะเป็นของประถมเนาะ
อัน
หรือว่าตีนนี่ปกติโรงเรียนนี่เพิ่นซื้อมาให้บ่สมมุติ
ลุกดู
มันก็อิงตามบางโรงเรียนเนาะ เอามาทางพี่ล่ะ แต่ว่าแพรนี่อันเราเลือกเอาเป็นแพรอ่อนแบบนี้เนาะเพราะว่ามันเวลาเราใส่แล้วมันสบายมันบ่แข็ง อันนี้หั้นคือมันจะเป็นสินที่แบบว่าอันยังบ่ทันได้เย็บ
นี่ยิบเพียงนี่ บัดยิบมัน
เพราะว่าเราถ้าว่าเราซื้อตัวเย็บมาย้านมันบ่พอดีกับน้องเพิ่นเราก็เลยซื้อแบบนี้มาแล้วอัน ให้ทางน้องเพิ่นไปเย็บเนาะ
ยิบเพียงนี้เอานี่
เออ
เสื้อเฮาใหญ่
เออ อืม
ครับนุ่งพอดีแบบ
อืม
นี่เพียงแน่น้องปลา
นุ่งอะไรก็ได้
เอาเพียงไหน
แบบว่านุ่งเพียงไหนนั่นยามนุ่งอยู่เพียงนี้ยิบเพียงนี้แหละพอดีมันงามดิ
อืม
เฮานุ่ง
ถ้า
อืม
ลาม
เอาขึ้นเพียงหัวเข่านี่ย่านว่า
เผื่อเฮาใหญ่
จะเฮาไง
นี่เอาขึ้นอีกก็ได้หน่อยหนึ่งเออนี่ๆประมาณนี้เออ
แม่น
พอดี อืมอยู่ในบ้านมีร้านเย็บอยู่บ่ล่ะ
น้อง แต่เก่าอยู่เป็นยิบ
มีอยู่เลย
มีเนาะ
ยิมในบ้านนี่บ่
อืมอืม
อืม
ฮ่าบัดนี้เป็นจั่งใดดีใจบ่อีหล่ะ
มันก็ถ้ายามแต่ยังวันนี้เครื่องเรียน
ยังขาดหยังบัดนี้เครื่องได้แล้ว
อือ
นั่งเป็นปึ้มบ่
โดย
บ่สอเนาะ
ชุดนักเรียนนี่เวลาเราขึ้นไปเราต้องใส่จักชุดหือ
น้องมีนตาปีนี้อยู่มหยังอีล่ะ
ไว้ละ
ม.1
มหนึ่ง
ม .1 ขึ้นม.แล้วสาวม.แล้วไปละแก้ไว้บัดนี้
มหนึ่ง
รับรองเลยว่าเขียน
นุ่ง
พอ
บ่ทันแน่นอน
นุ่งแล้วก็
แป้งนัวเฮาเนาะ
เพิ่นอ่านไว้บ่น้องปลาเจ้าเคยขึ้นมหนึ่งบ่
แถวหนึ่งไดแถวหนึ่งอ่านแค่สามลบเท่านั้นไดเพิ่นอ่านให้นะ
หึ
อ๋อ
แม่น
เพิ่นอ่านสุดแถวเลยได
เจ้าขึ้นมหนึ่งบ่
แม่น
อืมอยู่เขาโรงเรียนนี่ไกลบ่จากนี้ไป
เอื้อยเห็นบ่หว่างทางโค้งนะ
อ๋ออยู่โค้งหั้นเลยแม่นบ่
เลย
โอ้ไกลเติบอยู่
อันครูในบ้านบ่น้องปลาครูมาจากไส
ผู้ทางแถวพู้นก็มีทางในบ้านนี่ก็มี
อ
เพิ่นไปืสอน
ม
ทางบ้านน้องมักทางน้องปักซองก็มีนะ
อยู่พุ่น ทางเราปากซองแล้วก็ในืบ้านคนผาง
อ ม อันนี้ก็เป็นหมอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่แม่นซบนี่เลยหมอน จัดให้เป็นแพ็กแบบนี้เลยเนาะ4หน่วย
นุ่งมากแม่เอามีเสื้อสอง โตก็ซักแล้วเปลี่ยนแล้วก็ซัก
อันนี้ผ้าห่มมัน
นุ่งแล้วก็ซักได้ด่าเด้อ
อันนี้เป็น
ถ้าบ่ซักถึกน้ำฝนนี่ก็ข้าวสารนี่
สารกิน
หม้อแกงเฮาธรรมดาเนาะ แล้วก็กับหม้อนึ่งอย่างละหน่วยให้เพิ่น น้องปลาว่าออกครัวหนึ่งได้เลยว่าซั่น
น้องปลา ซื้อไว้เพื่อน้องมีตาเอาผัวเพิ่นนะ
<laughs> ออกเฮือนได้เลยว่ะ
น้องปลา
อืม
ถ้ามีพอใช้ก็บ่ออกก็อย่าเด้อบัดเอาผัวมันจั่งสำบาย
<laughs> อันนี้ค่ะคือสิเอาเมือบ่ได้เนาะต้องใช้รถเมือพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวของหลากหลายเลย แต่
บ่มีหยังเสียติไอ้หมู่
บ่ม
ยังเนาะ
ี
แม่นบ่น้องปลาฮะ
<laughs>
หยังสภาพน้ำข้อยเชอมีแต่ของเหี่ยใช่กะ ข้อยบ่กล้าค่ะข้อยบ่กล้าได้บัดนี้
เดี๋ยวไว้ก่อน
น้องปลาเนาะ
อืม อันนี้ก็เป็นสาดพ่อแม่พี่น้องเนาะสาดสองพื้นแล้วก็อันนี้ข้าว30โลเป็นจะได้ล่ะข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้าได้นี่ยังพอมีกินอยู่บ่
เขาหมดแล้ว
ข้าวเบิดแล้ว
โดย
ก็พอดีเด้สาซื้อมาพอดีเลยนี่
โดย
มีไข่อันทางนี้เนี่ยมันสิเป็น มีขู่เนาะแล้วก็น้ำมันน้ำปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็คืออยู่หน้าประจำเลยแม่นบ่อีหล่ะ
ไอ้หมู่เจ้าก็เฮ็ด
โดย
อืม
ไม้คานให้เพิ่นทำแม่มีขู่แล้วก็บ่มีไม้คานนี่
<laughs> เอ้ยอันนี้ต้องให้ทางน้องมินตาเพิ่นให้พ่อไปเฮ็ดเอาเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย อื
ขึ้นไม้คาน
ม
สมมุติเอาไม้คานหาไปก็โอ้เนาะ ไกลเติบบ่น้องมินตา
บ่เบิดเด้
โดย
ให้หน้าตะกร้าแล้วล่ะบ่อีล่ะ
ยัง
ยังอยู่
อืมเบิ่งถามทางน้องมินตาเป็นจั่งใดล่ะเมื่อเห็นของเจ้าของนี่หลายเลย แบบเคยได้อยู่บ่ของลายแบบนี้
บ่เคย
ครั้งแรกเลยแม่นบ่
โดย
อืม เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะเดี๋ยวสิให้ทางน้องมินตาเพิ่นขอบุญทางผู้ใหญ่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยก็เป็นทางพระอาจารย์อุดมพรสว่างจันทมณีวงศ์อยู่ทาง USA เนาะที่เพิ่นก็ได้มอบหมายให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ทางน้องมินตา ถือว่าหลายคู่หลายคนเนาะมื้อน่ะแต่ว่าทางน้องมินตาเพิ่นมารอบท้ายหมู่ <laughs> ได้ของหนักกว่าหมู่เนาะอ้าวอีหล่าก่อนอื่นขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้
จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี
อ
ที่มีเมตตาที่ฝากเครื่องมาให้ลูกขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีสาธุ
ป๋า
ซ่าซ่าซ่า
มาแบบชั่วซะไปไวมาไวดีเนาะนี่โดยอ่ะสาธุเนาะ
เนาะ พอถามสำเราบ่ทอ
โดยอ่ะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นผ่านนี้เลยเนาะ
ไวเนาะน้อง บ่ของบ่คาเลย
โดยเนาะทาง หลานโมก็ขอขอบคุญขอบคุณไปยังทางพระอาจารย์อุดมพรแล้วก็พ่อสว่างจันทมณีวงศ์เด้อเนาะที่ว่ามอบหมายงานนี้ให้มุกดาเป็นสะพานบุญให้ลูกหลานก็ขออวยชัยให้พรขอให้พระอาจารย์พ่อสว่างเนาะขอให้ท่านทั้งสองอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุเนาะ
ถูกเนาะ
โต เกลือก็เป็นอันนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะจัดเป็นถุงใหญ่มาเลย
น้องปลานี่ออกโรงเรียนได้แค่ปีเดียว
ปีเดียวเลย
ปีเดียว
ปีเดียว
อืม
บัดนี้หันอันเมื่อแลอันเอาไปซักก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
สักก่อนนะจังนุ่ง
โดย เดี๋ยวทางสาวมุกดาสิอันเอาเงินไว้ให้ทางน้องมินตานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิให้เพิ่นไปเอาเงินไปเย็บสิ้นเนาะ เย็บสิ้นผืนเท่าใดล่ะอยู่พี่
บ่รู้
ก็บ่เกิน20-30พันเนาะเพราะว่าบ้านสาวมุกดาประมาณผืน30พันอันนี้เอาไว้ให้เจ้าไปเย็บสิ้นเด้อล่ะเด้
โดย
อ
ขอบใจ
โดย เก็บไว้ไปเย็บสิ้นนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อิหยังน้องปลา
คนมันเฮงนี่ใครวะ
<laughs> เขินกล้องบ่จักว่ายังเขินกล้องอยู่บ่เฮ้อหรือแบบใดเพิ่นสไตล์นี้เด้แน่ โดย อ่ะก็ถือว่าภารกิจมอบหมายเราก็ถือว่าสำเร็จเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าคือเมื่อก่อนเรามาก็พ้อแต่ทางน้องหมวยน้องปลาน้องเตี้ยเพิ่น แล้วก็น้องเข็มพรแต่ว่าเข็มพรเพิ่นนี่บ่อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นไปดำไร่ดำนาเนาะพอเพิ่นไปนาอีกทุ่งหนึ่งคือเพิ่นว่าหั้นแหละ <sighs> ตะ บัดนี้อีหลายังสิมาดำนาอยู่บ่ในมื้อนี้
ยังบางเทื่อก็ค่ำพู้นแหละ
ค่ำพู้น
โดย
ได้มาแล้วก็สลาเบิดมื้อเลยบ่
พ่อเจ้าสิเอารถไถ มาจักโมงนี่ล่ะ
ประมาณ2 โมงนี่แหละ
เจ้าบ่หางเปลี่ยนดินได้อีกจักบ่
บ่เพิ่นยืมรถเอื้อยน้องมา
อืม กันสิอันใส่รถจักรนี่ก็บ่เบิดเนาะของมันหลาย
รถจักรนี่ต้องหลายเที่ยวเนาะ สองเที่ยวสามเที่ยวนะ
อ้าวยับไปยังนะ <laughs> มาพี่แต่ว่า
คือน้องปลาเนาะ
โดย ก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางน้องปลานะแม่บัดนี้ขอบมุกขอบใจทางเพื่อนสาวนะ
น้องปลามาพี่ละ
โอ้
มาพี่นะแม
น้องมินตาเพิ่นสิขอบ่คุณเจ้าเด้อ
เออบ่เป็นหยังเต็มใจผากชั่วคราวแล้วก็ผากโดนเลย
เออ บ่เพราะว่า มื้อได้หาน้องปลาผู้เอาเครื่องมาเนาะพากันหอบพะลุงพุงผัวมาดีได้มื้อนั้นแล้วก็แบกกระสอบข้าวเข้าในเรือนเนาะ
เนาะ ฝนก็ฝนตกมื้อน่ะเนาะ
ฝนตกเองมื้อน่ะ
ทางก็เปื้อนนะมื้อน่ะ
อ้าวขอบมุกขอบใจหมู่นะแม่บัด
จั่งใดก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยปลาหลายๆเด้อ
<laughs> เอา
น้องปลา
น้องปลาไปยังบัดนี้ฮึ
โอ้ยโน
เจ้าก็ว่าแต่แม่
โอ้บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเจ้าก็นมมือ
ตกใจ ตกใจเลย
นมมือใส่หมู่น่ะแม่บ่เป็นหยังเจ้า
อ่า
<laughs> จะมาเสียตื้นน้ำกันแล้วบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพอผ่าทางน้องปลาและก็น้องเตี้ยเพิ่นมื้อน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเครื่องทางน้องมินตาเพิ่น จังไดก็ขอบใจทางน้องปลาอีหล่าหลายๆเด้อลูกเด้อ
โอ้ยเอ้ยบ่เป็นหยังดอกผากชั่วคราวถ้าผากโดนแหละ เงินแมงสาบไปกินน่ะนะ ขนาดไข่ก็ยังคุน่ะเขารถมาอยู่ในนี่เฮียนมาพอมาเขาในเฮือนยังมันกินนะ
โอ้ <laughs> โดยอ้าว
อันนี้ไข่เอาเข้าในก่อนเด้อไข่เด้อตัวอื่นจังว่าไข่นี่เนาะ
โดย มีแต่เก็บปลาไว้เนาะแล้วก็พอดีให้ทางพ่อเพิ่นมาแล้วก็อันเก็บขึ้นรถได้เนาะ
โดย
แล้วพ่อนี่สิมาประมาณช่วงแลงบ่อีหล่ะ
โดย
เพราะว่าช่วงเช้าเพิ่นยังคาดำนาเนาะ
น้ำมันก็อยู่คุเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยมีน้ำมันกับน้ำปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำมันน้ำปลา ถ้าเจ้าอยากทอดก็ทอดอยากต้มก็ต้มอยากแกงก็แกงไข่ก็แกงได้คือกัน
ปกติยามไร่ยามนาสิกินข้าวกับหยังคะอยู่นา
บ่มี
บ่มี
โดย
อ้าวกินกับหยังซะแต่ละมื้อ
เจียวก็รสเนาะ
<laughs>
อันเจ้า ลาบหมูตัน คือบนห้องเจ้าบ่รู้
ก้อยหมูตาล
ก้อยหมูตัน
<laughs>
สำน้องบูเว้าตะกี้เนาะ
เด้องุ่มบ่ที่บ่งุ่มกันว่าไก่ตาพาง
ถามมา ถามมากินข้าวกับหยัง กับลาบหมูตันพุ่นน่ะ ลาบหมูตัน
ตำบักหุ่งอันนี้น้องปลา
ตำบักหุ่ง
ต้องหงอ่ะ
ของน้องปลาเป็นหยังของน้องปลา
หืม
ตำบักหุ่ง
เนี่ยแหละ
<laughs> โดยปะบัดนี้ก็สิให้ทางน้องเพิ่นก็ทอนของไว้นี่ก่อนเพราะว่าอันถ้ารอพอเพิ่นมามื้อแลงเนาะโดย
ก็เครื่องยกของไว้เนาะไข่นะเอาไว้ในไอ้ดักแน่น หมาตัวนี้ที่ดิ้น
<laughs> โดย
ครบหมดแล้วฮะเอาไปเลยจัดแล้วก็ใส่แล้วก็และหาพวกมันแบบคล้ายๆนี่ก็เอาไปหยัดใส่กันแล้วแหละ
อืม อ่ะบัดนี้ก็สิให้เพิ่นอันทอดของไว้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนั้นเนาะ
เอาทอนมา
โดย
รอทางพ่อเพิ่นมาเพราะว่ามันตันทางเนาะโดย
ป้าๆน่ะ ตกได้สักหน่อย
อืม
อ่ะโอเคบัดนี้เดี๋ยวให้อีหล่าเอาตัวที่ว่ามันสำคัญน่ะหรือว่าตัวที่มันกินได้น่ะเอาเข้าไว้ในเด้อ
โดย
เดี๋ยวนี้ให้ป้าไว้นี้ได้เดี๋ยวจักหน่อยพ่อเจ้าของก็มาเนาะ
โดย
โอเคบัดนี้ทางเอื้อยก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะเอาสบายดีทางน้องลูกปลาโดย
โดย สำบายดีเด้อน้องปลาเนาะน้องตาเนาะ
สบายด
โดี ย อ่ะโอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเด้อแล้วก็พ่อสว่างเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางมุกดาเป็นสะพานบุญให้ถือว่าภารกิจนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี